คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ร่วมกับ สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา เสนอ สัตว์โลกน่ารู้ เสือโคร่งมีโครโมโซมจำนวน 38 โครโมโซม มีความยาวโดยเฉลี่ยจากหัวไปถึงโคนหาง 1.4 ถึง 2.8 เมตร ความยาว 60 ถึง 95 เซนติเมตร น้ำหนักตัว 130 ถึง 260 กิโลกรัม มีขนลำตัวสีน้ำตาลเหลือง หรือเหลืองอมส้ม มีลายสีดำ พาดขวางตลอดทั้งลำตัวเป็นจุดเด่น ซึ่งลายเส้นนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ชอบอาศัยอยู่ตามป่าทึบสลับกับทุ่งหญ้าโล่ง ชอบว่ายน้ำและแช่น้ำมาก ซึ่งแตกต่างจากเสือสายพันธุ์อื่น ล่าเหยื่อได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ส่วนใหญ่ในเวลากลางวันจะนอนพักผ่อน ล่าเหยื่อในเวลาเย็นพลบค่ำ กลางคืน หรือขณะที่อากาศไม่ร้อนจัด มีสายตาที่มองเห็นได้ทั้งที่มืดและสว่าง จะคลืบคลานเข้าหาเหยื่อในระยะใกล้ 10-25 เมตร จนกระทั่งได้ระยะ 2-5 เมตร จึงจะกระโดดใส่ หากเป็นเหยื่อขนาดเล็กจะกัดที่คอหอย หากเป็นเหยื่อขนาดใหญ่ เช่นเก้งหรือกวาง จะกัดที่ท้ายทอยหรือหลังด้านบน เสือโคร่งวิ่งได้เร็วกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถกระโจนใส่ในระยะ 500 เมตรได้ในเวลาเพียงไม่กี่วิ เสือโคร่งกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในทวีปเอเชีย ตั้งแต่เอเชียตะวันออกจนถึงตะวันออกกลาง แต่ในพื้นที่หนาวเย็นอย่างไซบีเรีย หรือแห้งแล้งเป็นทะเลทราย